คุณโอ๊ตครับมาด่วนเลยครับ
กำลังวิ่ง กำลังวิ่งไปครับ
โอ้
โอ้ไม่มาชุบ แม่งเอ้ย
มันชุบเพื่อนแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับคุณโอ๊ตไป
ไม่ทันแล้วคุณไปเลยคุณไปเลยคุณไปเลยผมไม่ทันผมไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวได้โดดใหม่ด้วยครับไม่เป็นไรครับ
เรียบร้อยแล้วไม่ทันไม่ทันอุตส่าห์ตัดได้สองเออช่างมันช่างมัน
ได้ได้
เรียบร้อยครับคุณโอ๊ต
โอ้ย
คุณมาชุบก่อนคุณมาชุบก่อนไหม
คุณชุบผมก่อนได้ไหม
เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่แค่ตีเดียวละสองตี
คุณโอ๊ตมาชุบก่อนคุณโอ๊ตมาชุบก่อน
ผมเอง
เอ้าเหรอ
คุณโอ๊ตนั่น
คุณโอ๊ตผมเอง
โอ้คุณโอ๊ต
เอาเหรอเอ้ย
เออ
เขาไหนคุณบอกว่าตาย
ก็เป็นมีชื่อขึ้นอยู่
ไหนคุณพวกคุณ
ไม่ตายผมตายคนเดียว
เหรอ ไอ้เชี่ยเออพลาด
ใช่ ไม่เป็นไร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 
คุณเมื่อกี้ไม่งั้นผมจะปิดประตูให้คุณเหรอตอนคุณ reload อ่ะผมเป็นคนปิดประตูให้คุณเอง
เอาเหรอเอ้ยไม่พวกคุณบอกว่าพวกคุณตายแล้วผมว่า
ไม่ทันแล้วครับคุณโอ๊ตไป
ผมไม่ทันแล้วคุณไปเลยคุณไปเลยคุณไปเลยผมไม่ทันผมไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้โดดใหม่
ไม่ผมบอกว่าไม่ทันเฉย
ผมมาตายผม ไม่ทันไม่ทันผมไม่ทันแล้วถ้าหนีคือหนีเลย
อ๋อ ไม่เลยขอโทษ
เพราะเมื่อกี้ผมทำสองแล้วก็ผมร่วงไงแล้วคุณเซมาช่วยมันก็ชุบแล้วก็ร่วงเพราะมันชุบสามแล้ว
อ๋อ
ใช่
ใช่ไม่ทันเพราะอีตัวสุดท้ายผมเอามาไม่ทันเพราะว่าเกาะผมบอกผมโลมากเลย
ก็ว่าอยู่ทำไม ใช่ประเด็นคือผมนับว่าเออมันมีน็อกสองข้างหน้าผมสองแล้วไอ้ตัวนั้นก็น็อกผมก็เอ้าเฮ้ยสรุปมันมีกี่ตัว
อ๋อมันจะมีชื่ออยู่คุณถ้าเป็นเพื่อนอะ
ใช่มันมีชื่อขึ้นอยู่แปลว่าคุณผิดชื่อเหรอ
ไม่ผม ไม่ผมเห็นชื่อแต่ว่าผมคิดว่าพวกคุณสองคนตายไปแล้วเป็นกล้องไปแล้ว
อ๋ออยาก
ยังยังยัง
ไอ้ดูตรงข้างๆก็ได้คุณถ้าเป็นคนไปเกาะมันจะขึ้นสีเขียวๆแล้วเป็นรูปตัว recovery
ผมก็เลย อ๋อแต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือยังเป็นยังไม่ตายอ๋อ
แค่น็อกเฉยๆใช่น็อกอยู่
โอเค โอเค
จำเพื่อนไม่ได้แล้วใช่ใช่จำกันไม่ได้แล้วเสียใจร้องไห้แบบ
ไม่ผม
ไม่เป็นไรคุณ
บอกสองผมเพิ่งเล่นเพิ่งหัดเล่นเลย
เออเออเขาเลเวล8อยู่คุณเขาเลเวล8อยู่ไม่เป็นไร